สนับสนุนรายการโดยร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ให้บริการตรวจสอบพระเครื่องพระบูชา โดยใช้หลักการตรวจทางวิทยาศาสตร์ ตรวจส่องขยายพระเนื้อในมวลสารองค์พระ จนเป็นกระแสโด่งดังถึงผู้สะสมนิยมพระเครื่องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร้านธรรมชาติพระเครื่องตั้งอยู่ที่ตึกแดง หลังตลาดอตกสวนจตุจักรชั้น 2 โซนเอสนใจสอบถามหรือปรึกษาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0934236999 หรือ 0982705564 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ เทศบาลตำบลบางปู จัดกิจกรรมโครงการฟื้นฟูและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปลูกป่าชายเลน ประจำปีงบประมาณ 2567 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นายธีรพล ชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมโครงการฟื้นฟูและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ปลูกป่าชายเลน ประจำปีงบประมาณ 2567 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปู เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินี สถานตากอากาศบางปู ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายสมเจตทองเทศ ปลัดเทศบาลตำบลบางปู กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ พร้อมร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ระหว่างเทศบาลตำบลบางปู และกองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบก โดยมีพันเอกปัญญามาพิบูลรองผู้อำนวยการกองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบก พลตรีปรีดาเมคา หัวหน้าสถานีกองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบก เป็นตัวแทนพันเอกธรณัฐบำรุงกิจ ผู้อำนวยการกองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบกในการลงนาม MOU ตลอดจนคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางปู กองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบก บางปู กลุ่มเพื่อนนายกคณะครูนักเรียนโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในพระบรมราชานุเคราะห์กลุ่มผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่เทศบาลตำบลบางปูจำนวน 500 คน เข้าร่วมโครงการ โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากกองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบกมาบรรยายและสาธิตการปลูกป่าชายเลนสำหรับเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบางปูมีพื้นที่ติดแนวชายฝั่งทะเลที่มีลักษณะเป็นหาดโคลนทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สำคัญประกอบด้วยพันธุ์ป่าชายเลนอาทิโกงกางแสมขาว แสมดำและแสมทะเล นกที่อาศัยในป่าชายเลนหลากหลายชนิดอาทินกนางนวล นกหัวโตสีเทารวมถึงสัตว์ทะเลอื่นๆป่าชายเลนเป็นระบบนิเวศในแนวเชื่อมต่อระหว่างแผ่นดินกับทะเล ประกอบด้วยสังคมพืชและสัตว์หลากหลายชนิดดำรงชีวิตร่วมกัน ระบบนิเวศป่าชายเลนเป็นความสัมพันธ์กันอย่างซับซ้อนระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ท้องทะเลภายนอก ป่าชายเลนยังเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน แหล่งอาหาร แหล่งที่อยู่อาศัย หลบภัย สืบพันธุ์ และเจริญเติบโตของสัตว์น้ำนานาชนิด ป่าชายเลนช่วยรักษาความสมดุลระบบนิเวศหญ้าทะเลและปะการัง ช่วยป้องกันดินพังทลายเป็นกำบังภัยธรรมชาติที่ช่วยปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนท้องถิ่นบางปู มีความผูกพันกับป่าชายเลน เกิดเป็นภูมิปัญญาในการดำรงชีวิตร่วมกัน ป่าชายเลนแหล่งสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชุมชน ดังนั้นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ ความตระหนักให้เยาวชนและประชาชนในชุมชนบางปูมีส่วนร่วมในการฟื้นฟู และอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนให้อยู่คู่ชุมชนอย่างยั่งยืน ซึ่งการดำเนินกิจกรรมโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลนที่เสื่อมโทรมในพื้นที่ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน รวมทั้งป้องกันภัยธรรมชาติ และเป็นการอนุรักษ์แหล่งเพาะพันธุ์ที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำในทะเล ฟื้นระบบนิเวศป่าชายเลนให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ และชุมชนโดยรอบสามารถใช้ประโยชน์ได้ โดยกิจกรรมภายในงานเป็นการร่วมปลูกป่าชายเลนจำนวน 4,000 ต้น และเก็บขยะในบริเวณพื้นที่ปลูกป่าชายเลน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รวมถึงเป็นไปตามแนวทางพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณรีนารีรัตนราชกัญญา ด้านการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกของโครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย
วันนี้เราอยู่กันในที่สถานตากอากาศบางปูนะครับ เป็นโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมนะครับ โครงการนี้ เทศบาลทำเป็นประจำทุกๆปีนะครับ แต่ปีนี้เป็นพิเศษหน่อย เพราะว่าเราตั้งใจทำเพื่อถวาย 72 พรรษา 6 รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆที่สำคัญก็คือที่เราทำกันทุกปี เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตเทศบาล แล้วก็สถานตากอากาศบางปูนั้นเนี่ยเรื่องของการอนุรักษ์ป่าชายเลนเราทำมาตลอดระยะเวลา ผมมีความรู้สึกว่าหน่วยงานท้องถิ่น ซึ่งควรจะต้องช่วยกันดูแลนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับผู้เข้าร่วมโครงการมีทั้งส่วนราชการ แล้วก็ ผู้นำชุมชนพี่น้องประชาชนพร้อมกับนักศึกษานักเรียนโรงเรียนที่อยู่ในเขตนะครับ ร่วมกันรณรงค์ปลูกป่าชายเลน เก็บขยะชายทะเลนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ลงไปปลูกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราน่าภาคภูมิใจวันนี้เรามีเลนขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ปกติในปีแรก ๆ ที่เราลงไปเนี่ยขาเราลงไปได้นิดเดียวเองเพราะดินมันแข็งมาก แต่วันนี้ลงไปถึงครึ่งเข่าแล้ว แสดงว่าเราได้รับประโยชน์จากการปลูกป่านะครับ แล้วบริเวณที่เราปลูกป่าเนี่ยในหนึ่งปีเราก็จะมาดูว่ามันมีการเติบโตของต้นไม้อย่างไรนะครับ เสร็จวันนี้เราไม่โครงการไม่ได้จบแค่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีเจ้าที่มาคอยดูป่าที่เราปลูกอยู่ด้วยนะครับ วันนี้มีโกงกางมีลำพูนนะครับ ซึ่งลำพูนนี้โตงามสวยมากนะครับ แต่อาจจะโตยากหน่อยแต่ถ้าติดแล้วก็จะแข็งแรงเลยนะครับสองส่วนนะครับ เริ่มเป็นรูปธรรมปั๊บเนี่ยวันนี้เรามีการทำ MOU ร่วมกับสถานตากอากาศบางปูในเชิงอนุรักษ์นะครับ เพราะบางปูกำลังจะทำตัวของการอนุรักษ์นี้เป็น AFC ซึ่งได้รับการเป็นมรดกของอาเซียนก่อนในเบื้องต้นนะครับ ก็เลยมีการทำ MOU ร่วมกันเรื่องของการดูแลและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย